กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้มาอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับ SaiYa Gamer นะครับกับรายเกมเศรษฐีนะครับ สำหรับคลิปก่อนหน้านะครับคลิปก่อนหน้านี้ผมได้ทำการสุ่มEvoUsrun นะครับได้ทำการสุ่ม EvoUsrun ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เราปิด S มาได้แค่3ใบนะครับปิด S มาได้แค่3ใบนะ EvoUsrun จะต้องใช้ S ถึง5ใบนะครับจากคลิปก่อนหน้าที่ผมสุ่มไปเราสามารถ ปิด EvoUsrun ได้การ์ด S ได้แค่3ใบนะครับการ์ด S วัตถุดิบนะครับได้แค่3ใบนะการ์ด S ที่ต้องใช้จริงๆคือ5ใบนะครับในการได้ EvoUsrun มานะครับ แต่ทีนี้ ผมได้ทำการสุ่มนอกนะครับสุ่มนอกนะครับจาก กล่องแพ็คฟรีที่มันให้มานะครับก็ได้ S มาเพิ่มนะครับ ทำให้ตอนนี้นะครับเรามีการ์ด S ทั้งหมดนะครับ4ใบนะครับ เรามีการ์ด S ทั้งหมด4ใบนะ ซึ่งการ์ด S 4ใบวัตถุดิบถุงมือไฟของ EvoUsrun S ที่ได้มานี้นะครับผมหมดเพชรไปทั้งหมดนะครับ 7,000 เพชรนะครับ 7,000 เพชรถ้วนนะครับ พร้อมกับเติมอีก349 บาทนะครับ7,000 เพชรบวก349 บาทนะครับ ได้การ์ด S วัตถุดิบมา4ใบนะ ตอนนี้นะครับเราจะต้องตามหาเพิ่มเติมนะครับจะต้องตามหาเพิ่มเติมนะครับ จะต้องตามหากระทาของ EvoUsrun เพิ่มอีก2ใบนะครับเพื่อปิดเว้นนี้ให้ได้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับเพชรผมไปเพชรผมหมดนะครับตอนนี้ผมไปหาเพิ่มเติมมาได้ 2,600 เพชรนะครับไปหาเพิ่มเติมมาได้นะ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะ ว่าจะปิดเว้นนี้ไหมนะครับสำหรับ 2,600 เพชรที่ยังเหลืออยู่นะครับ 2,600 เพชรสุดท้ายนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ผมจะสุ่มแบบเมกากันนะครับ สุ่มไวปิดไวนะครับถ้าได้ก็ปิดไวนะครับ โอ้ยออกมาเหอะนะ ออกมาแล้ว1ใบนะครับเหลืออีกใบสุดท้ายนะครับใบสุดท้ายนะ กระทาใบสุดท้ายนะครับ ใบสุดท้ายก็จะปิดนะครับกระทาใบสุดท้ายนะครับ โอ้ย2,300 เพชรกับกระทาใบสุดท้ายนะ ปิดไหมปิดทีเหอะ ปิดทีเหอะกูขอละ โอ้ย ปิดแล้วครับเรียบร้อยครับผมปิดอีเวนต์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปิดอีเวนต์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ กระทา2อันนะครับหาเพิ่มอีก700เพชรนะครับตะกี้นะ โอเคครับผมปิดอีเวนต์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามากดรับกันครับ นี่นะครับ อีโวอัสรันนะ ปิดอีเวนต์เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมหมดเพชรไปทั้งหมดนะครับ ครั้งจากคลิปก่อนหน้านะครับใช้ไป 7,500 นะครับ คลิปก่อนหน้าใช้ไป 7,500 นะครับ ส่วนคลิปนี้ใช้ประมาณ 700 นะครับ7,500 บวก 700 นะครับผมปิดอีเวนต์นี้ไป8,200 เพชรนะครับ ผมปิดอีเวนต์ อีโวอัสรันไปทั้งหมด 8,200 เพชรนะครับบวกกับ แพ็กเกจ แพ็กเกจ จำกัดเวลานะครับ349 บาทนะครับ8,200 กับ8,200 เพชรกับ349 บาทนะครับปิด อีโวอัสรันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าผมจะมารีวิว อีโวอัสรันให้ดูนะครับว่าความสามารถเนี่ยมันเก่งขนาดไหนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก่อนจากการรบกวนเพื่อนๆนิดนึงครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ1ติดตามของท่าน1การติดตามของท่านไม่ต้องเสียเงินเลยแม้แต่บาทเดียวมีความหมายกับผมมากเลยนะครับ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอคนละ1ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ